ถ้าใครเขาทำไม่ดีกับเราก็จงจำเอาไว้เถอะว่าคนคนนั้นเนี่ยผิดปกติไม่ใช่เราที่ผิดปกติเพราะคนที่ปกติดีเนี่ยเขาจะไม่คิดทำร้ายหรือว่าทำลายผู้อื่นแน่นอน ถามจริงๆนะคะว่า เราจะทำร้ายตัวเราเองด้วยการคิดลบไปทำไมบางครั้งเนี่ยเจนจิลองมานั่งนึกดูนะว่าเอ๊ะมันได้ประโยชน์อะไรนะเกี่ยวกับการคิดลบเพราะว่าการคิดลบคือคิดถึงสิ่งที่เป็นเรื่องของบาป เช่นนะ คนที่ชอบพยาบาทอาฆาตหดหู่ง่วงงุ่นอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยคิดที่จะปองร้ายผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเข้าสู่ของโหมดคำว่า fixed mindset ซึ่งแปลว่า ย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องเดิมๆที่เป็นเรื่องไม่ดีนี่แหละค่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า fixed mindset ทีนี้คุณรู้ไหมว่าพอคุณ fixed mindset แบบเนี้ยคิดลบอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยมันเป็นการทำร้ายตัวคุณเองมันไม่ได้เป็นการทำร้ายผู้อื่นเลย แล้วถามว่าแบบนี้จะเรียกว่าฉลาดหรือเรียกว่าฉลาดน้อยที่เขาชอบเรียกกันสั้นๆว่าโง่นะคะ เจนจีว่านะการคิดลบเนี่ย คิดลบมันชีวิตมันก็ยิ่งตกยิ่งต่ำลงต่ำลง ไอราศีที่คุณมีอยู่โดยนัยยะก็เรียกว่าออร่าเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นราคีหรือว่าโดยนัยยะ เรียกว่า error ถามจริงๆเหอะออร่ามีอยู่ดีๆแล้วเนี่ยจะไปทำให้มัน error ไปเพื่ออะไรถูกต้องไหมคะ แทนที่คุณจะคิดบวกหรือว่าภาษาอังกฤษคือ positive thinking นั่นหมายถึงว่าการคิดถึงแต่เรื่องที่เป็นบุญ เจนจิมั่นใจค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องเข้าใจคำว่าบุญหรือบาปที่มันเป็นนามธรรมก็จริงแต่สองคำนี้โดยนัยยะแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เห็นผลได้ ในหลายๆเรื่องเหมือนกัน ทีนี้ถ้าคุณคิดบวกนั่นก็หมายถึงว่าคุณสร้างสรรค์แล้วก็ส่งเสริมชีวิตของคุณให้คุณเนี่ยต่อบุญต่อบุญไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าในขณะนั้นเนี่ยคุณมีสภาพที่ย่ำแย่ก็ตามแต่การคิดบวกของคุณเนี่ยมันจะทำให้บุญของคุณเนี่ยเข้ามาช่วยเกื้อหนุน ได้ในสักวันหนึ่งเอาล่ะเล่าไปหรือพูดไป ก็น่าจะเป็นการที่ไม่ค่อยมีคนเชื่อดังนั้นเนี่ยสุภาษิตที่ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าลงมือทำคุณลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าการที่มี positive thinking เนี่ยมันดีขนาดไหนลองดูนะจ๊ะ